อ่ะเราก็มาเปิดสินค้ากันนะครับเป็น เป็นเครื่องเป่าฝุ่นนะฮะ จะใช้ได้ไหม ปึ๊บ อ่านะฮะ โอ้เลขสวยนะฮะ อึ๊บ อ๋อ มีอะไรบ้างนะฮะ อ๋อนี่ก็ใส่เข้าไป ที่เป่านะฮะ อ้าวอันนี้เป็น ที่สวมมีอะไรแถมมานะไม่มีอะไรนะหมดละ อ่ะเราก็จะลองเป่าดูนะฮะเสียบปลั๊กเข้าไป เป่า โอเคนะ โอ้โหนะฮะ โอเคนะฮะ